สวัสดีครับพี่น้องชาว FC เสียงวิหคและก็พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ มื้อนี้แอด โอชินถิ่นนาคานะครับ ได้พามาชมคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสามพร้าวครับ ในวันที่ 16 มิถุนายน ปี 67 ครับ ของอาทีแสดงที่จังหวัดอุดรธานีนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วก่อนนะครับ เพราะว่า งานนี้บ่ฟรีครับ ตั๋วในราคา 140 บาทครับ ในการเข้างาน ซึ่งผู้คนก็กำลังทยอยมาครับ ตั๋วราคา 140 บาทครับ เป็นคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสำหรับ ฤดูกาลที่ 4 ครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เยอะครับมื้อนี้ ไว้วางใจได้ครับ เดี๋ยวแอดเอาเงินก่อนครับ มาซื้อบัตรซื้อตั๋ว อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ บอกว่า คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลครับ ที่ ตลาดนัดโคกระบือสามพร้าวครับ วันที่ 16 ได้มาแล้วครับเงิน 140 บาทครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วครับ ตอนนี้ก็ รอคิวก่อนครับ
น้อยน้อยน้อยสำนั้น ตังมานี่ตังมานี่ เนี่ย60อยู่ป่ะ เบ้าร้อยรถเนี่ย
อันนี้ก็คุณย่าคุณหลานครับพากันมาชม คุณหลานก็น่าจะ เครื่องราคาครับ จะ60หรือ70 บาท
เอ้ยพี่น้ำก็จะมาซื้อตรงนี้
60 บาทครับ
เดี๋ยวนั้นยืนบนอ้วนน่ะนะ มานี่มาเนี่ย ไปมาเข้าไปหาเขาอยู่ทางไหน
วันนี้ทีมงานเสียงวิหคน่าจะมากันครบครับเพราะว่าจะเป็น น้องกังฟูน้องเบคครับที่ไปเรียนน่าจะมามื้อนี้ แล้วก็ขาดบ่ได้เลยน้องอาอายครับได้แล้วครับบัตรในราคา140 บาทนะครับ บัตรเข้าชมงาน ยื่นบัตรให้
ยื่นบัตร
เข้าไปแล้วก็ต้องสแตมป์ที่มือครับเพื่อเขาออกได้สะดวก ตอนนี้ก็เข้ามาในงานแล้วครับภายในงานก็จะมีร้านค้าขายเครื่องดื่มขายอาหารครับ แล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็น ด้านเวทีครับ
ใครที่ยังไม่ได้นะคะ
มาเลยจ้ะมาเลยพี่น้อง
นี่ครับด้านเวที
แจกฟรีนะ
นี่ก็จะเป็นมอง มิกเซอร์ครับเป็นมอง
แจกฟรีนะคะกับผู้สนับสนุนนะคะหมอลำเสียงวิหคนะคะ
มิกเครื่องเสียงครับ แล้วก็มีซุ้มของ
มันจะเป็น
โสมโอทีแล้วก็ซุ้มของปุ๋ยลุงอรุณครับผู้สนับสนุนเป็นทางการของเสียงวิหค
บอสนกพงศกรนะคะอายนะคะบอสนุเนาะ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้กระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าเงินล้านด้วยแม่เด้
ตอนนี้เพิ่งกำลังจะแจก กระเป๋ายามครับเดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋ายามฟรีครับ
อ แมน มานมามือนี้
ขอบคุณครับได้มาแล้วครับ
มาที่ไหนนี่ กระเป๋าปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณนะคะมารับได้เลยค่ะคนละหนึ่งใบนะคะ
ส่วนด้านข้างก็จะเป็นโสมโอทีครับแจกคนละ 1 ขวด สำหรับคนที่อายุ 18ปีขึ้นไปครับ
ส่วนด้านนี้ก็จะมีเครื่องดื่มโสมโอทีนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ ตอนนี้เราไป
ด้านนี้จะเป็นอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะโสมโอทีมารับฟรีได้เลยค่ะคุณแม่
ชม ด้านหน้าเวทีก่อนครับ หน้าเวทีก็สวยงามเช่นเดิมครับแล้วก็
ผู้ใดอยากเก่งไม่ได้สอดแก้วมานี่เลยค่ะเครื่องดื่มโสมโอทีดื่มเลยนะคะเติม
น่าจะพร้อมการแสดงแล้วครับ
จริงทดสอบ
พลังก่อนเตยด้วยพี่น้องเด้อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
มาเลยค่ะมาเลย
คนกำลังมาหลายครับ
10ทดสอบเช็ค
จ้าได้
เดี๋ยวนี้กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
เว้า นำเขา คงสิบ่มีไผ อยากให้แฟนไป เว้ากับแฟน เก่าใส่ว่าสังเขา
มาเยอะบ่ยาย
ทักกาไปเว้า
มาเยอะบ่
กับเขา
มาตะเวียงจันทน์เยอะบ่
ตอนใด
โอ้หลายเป็นเช้าคนนะ
คันบ่ได้ กันยัง
มาจากคน
คันคือจังกาด
เป็นเช้าคน
สาม
ไปเว้า
เก้า
กันไหม
อ๋อ
เก้าเก้า
คันเป็นอายเจ้าสิเป็นจังได
2,000 รถ 2,000รถ
หรือว่าเจ้าหับได้
อ๋อ
2,000 รถตู้
คันอายเป็นจังสี
พาหลานมานำ
เอาไอ้บ่
สวัสดีพี่น้องแฟนครับพี่น้องสามหาวพี่น้องผู้ดอนท่านี้ครับพี่น้องแม่ๆเดินทางจาก
แฟนๆเพิ่นมาตะลาวครับ
หลายๆจังหวัดในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ขอบพระคุณครับ
ตอนนี้ก็ทำการแสดงแล้วครับ
บ่คือดอกคำบอกว่า
แล้วก็แอดก็ได้มา
สถานะใดก็บ่ต้องไปเว้า
ชมแล้วก็มาถ่ายคลิปนำครับอันนี้ก็จะเป็นทีมไลฟ์สดครับ
กัน แล้วคันอายไปเฮ็ดจังสันเจ้าหับได้
สำหรับ การอัพคลิป
บ
นะครับก็แอดก็จะปล่อยอยู่ประมาณ
่ อายมันเลิกกัน
3-4 มื้อครับถึงจะทยอยอัพครับ
คือบ่เว้า คือบ่คบ
เพราะว่าจะให้ทาง
ต่อ
ทีมงานเจ้าของวงเขาเจ้าได้อัพคลิปก่อนครับ
บอกกับอายแล้ว แม่น บ่ต้องเว้า นำเขา
ฝากกดติดตามกดไลค์
คงสิบ่มีไผ
กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณ
อยาก